โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามของทีมลูกยางสาวไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วีเน สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามกลุ่มแปดที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ลงเล่นครบในสองสัปดาห์มีผลงานชนะหนึ่งและแพ้เจ็ดนัดมีเพียงห้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนรวมซึ่งในสัปดาห์ที่สองทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะอยู่ในกลุ่มแปดร่วมกับสหรัฐอเมริกาเยอรมนีสาธารณรัฐโดมินิกันและแคนาดาโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สาม วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสหรัฐอเมริกาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาไทยพบเยอรมนีวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกันวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกาไทยพบแคนาดาอ่านเพิ่มเติมสาวไทยลุ้นหนักตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จบสัปดาห์สอง เปิดเงินรางวัลลูกยางสาวไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หลังจบสัปดาห์สอง จบสัปดาห์สอง เอฟ ไอ วี บี ประกาศอันดับโลก สิบแปด ชาติที่เข้าแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า